สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวนะคะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยืนยันกดเยอะๆนะคะ อันนี้คงจะเป็น intro ใหม่ intro โปรดของพวกเรากันอีก intro หนึ่งนะคะ ก็ต้องขอบคุณอวตารที่ทำการบันทึกไว้แต่งเพลงให้ แล้วทำให้มันไม่มีลิขสิทธิ์ แล้วเราก็ได้เห็นไอ้ไหลมันลบคลิปนี้ไปแล้ว เราก็จะได้เห็นชัดๆว่าเวลามันเมามันทุเรศมันพูดจาอะไรของมันนี่นะคะ เราได้เห็นความทุเรศของมันเต็มหูเต็มตาค่ะ ส่วนในคลิปที่เอามาให้ดูถัดจากนี้เนี่ยนะคะ ก็เป็นเรื่องราวการอวดของนายนรินทร์โดยเฉพาะอย่างยิ่งการอวดว่าถ้าพ่อแม่ตายไปเนี่ย บ้านหลังนั้นสมบัติอะไรทั้งหมดของพ่อแม่จะต้องเป็นของตัวเอง เพราะตัวเองเป็นคนเลี้ยงดูพ่อแม่ ซึ่งเราทุกคนก็เห็นอยู่ว่า จริงๆแล้วนายนรินทร์เนี่ยเกาะพ่อเกาะแม่กินมากกว่าที่จะเลี้ยงดูพ่อแม่นะคะ ผักที่ปลูกเขาบอกเขามีต้นไม้เขาปลูกต้นไม้ผักที่ปลูกตากับยายเป็นคนปลูก เป็นคนเอาไปขาย ตาเอาไปทะล่อทะล่อขายให้ลูกสาวคนโตเมาให้ยูทูบเบอร์ของลูกสาวคนโตเนี่ยได้มาซื้อของนะคะ เงินที่ได้มาแน่นอนที่สุดก็ต้องเอามาใช้ดูแลในครอบครัว ซึ่งตอนนี้นายนรินทร์ไม่มีรายได้อะไรเลยค่ะ YouTube ก็แทบไม่ได้อะไร เปิดใน Facebook ก็ยังไม่ได้รับเงินอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นคนที่เลี้ยงดูก็คือพ่อกับแม่เลี้ยงดูนายนรินทร์อายุ 40 ค่ะ
ท่านจะมาเปรียบเทียบ ท่านจะมาเปรียบเทียบกับชีวิตของกูเหรอ คนละอย่าง <laughs> เออ มันผมร่วงนะ กินกาแฟขนมปัง กินเหล้า กินดูบุหรี่ คือผมร่วงนะ ร่างกายกระดูกมันผุหมดแล้ว นั่นแหละ มันเป็นอย่างนั้น ถามว่ามึงอายุขนาดเนี้ย มึงมีอะไรเป็นของตัวเองล่ะ มึงมีอะไรเป็นของตัวเอง อันนี้พูดตรงๆนะ สุขภาพแน่ๆแน่ๆเลยคือสุขภาพ สุขภาพร่างกาย อย่างน้อยๆผมออกมาในช่วงอายุตอนนี้40 ปี ผมก็ยังมีสิ่งของที่ผมสร้างขึ้นมา ผมปลูกต้นไม้ ผมปลูกผักปลูกนั่นปลูกนี่ มีอาณาจักรเป็นของตัวเอง
ตลกนะคะมานั่งพูดถึงว่าดังผมร่วงดูหัวกระบาลตัวเองคุณอายุ 40 ดูหน้าผากคุณถึกก็ไปถึงไหน ดูพวกพี่ๆคุณแต่ละคนมันถึกไปขนาดไหน ดูแม่คุณสุขภาพพวกคุณดีเหรอคะ ออกมาอายุ 40 คุณออกมา ตอนที่คุณออกจากงานมาคุณไม่ได้อายุ 40 ค่ะ คุณออกจากงานมาเนี่ยทั้งหมดเนี่ยคุณออกมาตั้งแต่ประมาณปี 1718 มัน 10 ปีได้แล้วนะ ถ้าตอนนี้คุณอายุ 40 คุณเลิกทำงานตอนอายุ 30 โดยที่คุณบอกว่า ไปทำงานนั่งโต๊ะสุขภาพมันไม่ดีมันนั่นมันนี่มันเครียด จำได้ไหมคะไอ้พวยเคยบอกว่าไอ้นี่จบใหม่ๆไอ้พวยพาไปสมัครงานโรงงานไอ้นี่ไม่เอาสู้ไม่ไหว ไม่สู้งานหนักไม่เอาเบาไม่สู้ อายุ 30 ทำงานแล้วบอกเครียดไม่ไหวนู่นสุขภาพไม่ดีมาเป็นเกษตรกรดีกว่า10 ปีนี่ทำอะไรได้บ้างอะ จะอวดว่าโอ้โหตอนนั้นขายหนูได้นั่นได้นี่ได้เงินเก็บไม่มีเลยจะทำอะไรแต่ละอย่างให้พ่อแม่กู้เงินให้ โดยมีการบอกว่า เนี่ย เขา40แต่เขามีอาณาจักรเป็นของตัวเอง ที่ดินเป็นของหลวง ผักพ่อแม่เธอเป็นคนปลูก ฉันไม่ได้ไปทำอะไรเลย แค่สตาร์ทรถ ตัดหญ้าสตาร์ทรถไถได้พ่อกับแม่ก็ปรบมือกันใหญ่เก่งจังเลยลูกแม่อุ้ยอายุแค่40เองสตาร์ทรถไถได้แล้วเป็นอะไรที่น่าทุเรศใจมากนะคะ แล้ว2 ชั่วโมงที่นั่งดื่มเบียร์เปิดเพลงแล้วก็เต้นพูดจาหยาบคายไปไหนถ้าเอาไปทำงานได้อะไรมากกว่านั้นเยอะ ไปเกี่ยวหญ้าให้วัวแทนที่จะให้พ่อไปเกี่ยวหญ้า เอาใส่รถซาเล้งมาไอ้ลูกชายก็นั่งโยโย่แล้วก็พ่นแต่ความหยาบคายเนี่ย สมควรแล้วล่ะคะอายุแค่40แต่ปล่อยให้ตาชาญ70กว่า ทำงานหนักอยู่คนเดียว แล้วก็มีหลายคนเห็นด้วยสนับสนุน ให้มานั่งโยโย แค่เนี้ย ไม่คิดที่จะให้ลูกชายไปช่วยอะไรพ่อแม่ทำงานหนักๆเลย เอามาเป็นมิวสิกวิดีโอเพลงที่ตัวเองแต่งขึ้นมาโย ไม่ได้แต่งอะไรแค่เขียนเนื้อร้องแล้วก็ให้ AI เป็นคนทำไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลยด้วยซ้ำไปใช่ไหม
ถ้าผมออกมานู่นตอนอายุ60ผมก็ไม่มีอะไรนะก็มีแก่เงินเดือนแล้วก็ออกจากนั้นมาก็ไม่มีเงินเดือนแล้ว คุณได้เห็นข่าวที่ครูข้าราชการเกษียณที่เป็นหนี้ไหมครับ ครูข้าราชการที่เป็นหนี้ <laughs> เกษียณออกมาแล้วเป็นหนี้ไง เห็นไหม อย่าคิดว่าเขากินหรูอยู่นั่นแล้วแบบนั่นนี่นะ กู้เงินเป็นหนี้ เป็นหนี้ในวัยแก่เวรกรรมนะ เป็นหนี้ในวัยแก่ในเวรกรรมนะ อยากทำตัวให้ดูดีแต่เอาเข้าจริงๆมันไม่มีอะไรไงนั่นแหละ เป็นหนี้เขาอ่ะ
ตาชาญก็เป็นหนี้ เพิ่งจะปลดหนี้หมดนะคะเพิ่งจะปลดหนี้หมดตอนที่ไปอยู่กับไอ้พวยอีเถิกแล้วทำ YouTube ได้เงินซื้อทองใส่ซื้อนาฬิกาซื้อนั่นเอาเงินไปปลดหนี้แต่ดิฉันมั่นใจเลยว่าตอนนี้ถ้ามีการเช็คนะคะตาชาญเนี่ยกู้ใหม่แล้วล่ะ ปลดหนี้หมดตอนนี้น่าจะกู้ใหม่แล้ว แล้วก็ให้ลูกเอาเงินมา ใช้จ่าย คุณไม่ต้องดูอะไรไปอยู่กับไอ้พัวอีเถิกได้สร้อยมากลับมาอยู่กับไอ้ไหลสร้อยหายไปแล้ว ทำบ่อกบขาดทุนไป 20,000 กว่า แล้วก็ยังเป็นหนี้อีกแก่ขนาดนี้ก็ยังเป็นหนี้ ไม่มีเงินเดือนเงินดาว รายได้ฟิก ทุกเดือนก็ยังเป็นหนี้และที่พูดออกมาครูแก่ครูเกษียณออกมาเป็นหนี้ไปเรียกร้องนั่นนี่ชีวิตมีแต่หนี้ กำลังด่าน้องสุคนสุดท้องของตัวเองหรือเปล่า ฝนอายุเท่าไหร่ยังไม่ทัน40เลยกู้หนี้ไปเท่าไหร่แล้วเพิ่งเริ่มทำงานเองทำงานมากี่ปีแล้ว3 ปีถึงหรือยังกู้หนี้ไปกี่ล้านแล้ว แล้วเงินเดือนเท่าไหร่จะใช้หนี้ ได้หมดเมื่อไหร่ และแถมไม่ได้เป็นข้าราชการนะแต่เป็นลูกจ้างราชการอะไรที่ได้เงินบำเหน็จไม่ได้เงินบำนาญ ที่ได้มาอาจจะต้องใช้หนี้หมดก็ได้กำลังพูดถึงน้องตัวเองหรือเปล่า เพราะว่าพวกนี้อะไรเอะอะกู้เอะอะกู้ ไอ้ไหลจะเอารถจะเอานู่นจะเอานี่จะเอาอะไรแต่ละอย่างพ่อแม่ไปกู้ให้ทั้งนั้น พ่อแม่ไปกู้ให้ทั้งนั้นเท่าที่อยู่มา ไม่เคยทำอะไรได้ด้วยลำแข้งตัวเองเลยไก่ที่เลี้ยงอยู่50ตัวเป็นของตาชาญครึ่งหนึ่ง แล้วไก่ตาชาญเป็นคนทำ 100% เต็มไอ้ไหลยืนถ่ายรูปถ่ายคลิปยืนดูอยู่ ผักเผือกตาชาญปลูกตาชาญขายแต่เงินเอามาซื้อกับข้าวให้ลูกกิน ลูกอวดว่าฉันกินดีมีสารอาหารครบถ้วนแต่เงินพ่อแม่หามา ตาชาญเองก็แก่ขนาดนี้แล้ว ยังเป็นหนี้ ชีวิตมีอะไรเหรออยู่รอวันตายวันไหนตายคงมีความสุขว่ากูไม่ต้องทำงานหนักอีกแล้วจริงไหม บากหน้าไปหาลูกสาวลูกสาวไม่สนใจไม่มองหน้านั่งกินคุยกับคนอื่น ไม่ยกมือไหว้ไม่อะไรเลย ไม่ได้ถาม ถึงฟักทองอะไรจนแกพูดขึ้นมาเองเรื่องฟักทอง ลูกสาวถึงได้ถามว่าเนี่ยเดี๋ยวจะเหมาไปงานบุญเท่าไหร่ล่ะอะไรยังไงล่ะ คือที่ไปตาชาญที่ไปเอาของไปประจบประแจงเขาเนี่ยอยากให้รู้ว่าลูกสาวถูกลอตเตอรี่มา อยากให้เขาเหมา ผักเหมาฟักทองให้อีก คราวก่อนได้ไป10,000ดีอกดีใจ ตอนนี้เอาอีกปลูกนั่นปลูกนี่อีก เอานู่นเอานี่มาให้กิน หวังจะได้ขายของ ลูกสาวทำท่าแบบไม่ได้สนใจ พ่อเหมือนหมาแก่ตัวหนึ่งที่เข้ามาอย่างดีก็โยนเศษกระดูกให้หรือเปล่า สภาพนั้นจริงๆค่ะ
ผมถึงบอกแล้วไงว่า ถ้ามาเปรียบเทียบกับชีวิตผมนะ มันคนละอย่างนะยานมันคนละเรื่อง กูยังมีที่ดิน กูมีบ้าน <laughs> กูมีที่ดินกูมีบ้านกูมีอาณาจักรกูมีชีวิตที่เป็นอยู่ กินอาหารที่สมบูรณ์แบบ จริงๆนะ อยากกินปลากูก็มีปลากิน กูก็ไปตกปลาอยากกินไก่กูก็มีไก่บ้านมีไก่มีน้ำคือ ก็มีเกือบทุกอย่างแล้วแหละ จริงๆ คุณปาแซสวัสดีครับผม สิ่งหนึ่งที่มีค่าที่สุดนะที่มึงไม่เคยเห็นคุณค่าเลย คืออะไรรู้ไหม ร่างกายของมึงนั่นแหละ สิ่งที่มีค่าที่สุดแต่มึงไม่เคยเห็นค่าก็คือร่างกายของมึง มึงไม่เคยเอาอะไรดีๆสะอาดสะอาดเข้าร่างกายมึงเลยมึงไม่เคยแบบวันนี้กินอาหารอร่อยอร่อย กินอาหารดีกินอะไรกินนี่ไม่มีมึงไม่มีโมเมนต์ถ่ายรูปมาโชว์
ชีวิตคุณสมบูรณ์แบบมากเลยเนาะ มีที่ดินของรัฐที่รัฐเมตตาให้คนยากจนได้เข้าไปทำกิน มีอาณาจักร กินอาหารสมบูรณ์แบบนะคะ กินแจ่วปลาร้าจิ้มผักกับปลาซิวปลาซิวหมก รัฐบาลขุดสระให้เสียเงินไปไม่รู้เท่าไหร่สระนั้นเป็น10 ปีแล้วนะ เสียเงินไปไม่รู้เท่าไหร่ ได้แค่มีปลาซิวไว้อ่อม อ่อมปลาซิวแดกจิ้มผักเท่านั้นเอง รัฐลงทุนให้ไปตั้งเท่าไหร่มีกี่สระกี่สระรัฐลงทุนให้ไปตั้งเท่าไหร่เดี๋ยวเดี๋ยวก็ให้ไก่มาเลี้ยงฟรี แล้วก็ตีหัวไก่แดกหมดเพราะว่าไม่รู้ว่าจะเอาไข่ไปขายที่ไหน เดี๋ยวเดี๋ยวก็ทำนั่นเดี๋ยวนี้ก็ทำนี่ให้ แต่ไอ้ไหลไม่เคยประสบความสำเร็จอะไรเลย คนเราถ้าทำสวนเลือกสวนไร่นามาเนี่ย10 ปีเนี่ยมันน่าจะอยู่ตัว มีรายได้เข้าทุกวันอันนี้ขายหมูยกคอกไปเดี๋ยวได้เงินตรงนี้มาไปลงอันนี้ไม่ค่ะ วันวันหนึ่งรอพ่อไปขายผักอาทิตย์ละครั้ง700 บาท รอ FC สั่งปลาอบโอ่ง แล้วปลาตัวเองเลี้ยงปลาแต่พอมีปลาอบโอ่งก็ต้องขับรถไปซื้อปลา ที่เต่างอย เพราะเขาทำอะไรให้เสร็จมาถึงตัวเองก็เอามาแขวนอบโอ่งอย่างเดียวขาย200สบายสบายไป นี่เลยคะชีวิตดีของคุณ ถามหน่อย เคย มีวิทยานิพนธ์อะไรที่เคยเขียนเป็นชื่อตัวเองไหมนลินลาโพเอามาอวดหน่อย มีหนังสือหนังหามีอะไรไหมแต่ฉันน่ะ ฉันเคยทำงาน ฉันเป็นนักเขียนฉันมีอะไรหลายๆอย่างเป็นชีวิตที่ฉันเลือกและฉันก็มีความสุข อยู่กับมันอย่างมีความสุข แต่ฉันไม่จำเป็นที่ต้องมานั่งถ่ายอาหารบนจานว่าไปกินอะไรมา มันไม่ใช่วัฒนธรรมของฉัน ใครชอบทำทำไป ใครนั่งกินนั่งแดกนั่งเต้นแล้วก็โยโยนะก็แจกเครื่องเพศ เดี๋ยวก็ควยเดี๋ยวก็ควยออกมาเนี่ยนะคะ ไม่ใช่วัฒนธรรมของฉันค่ะ ฉันทำงานของฉันตรงนี้นะคะ ใครจะมองว่าไปบิดเบือนอะไร บิดเบือนตรงไหน ฉันเอาทุกอย่างต้นฉบับมาให้ดูว่าคนคนนี้พูดยังไง จริงหรือไม่ที่ที่ดินนั้นเป็นของรัฐ ไม่ใช่อาณาจักรของหลาโพ ฉันพูดถูกไหม ฉันบิดตรงไหน ไอ้คนที่บิดใส่ร้ายว่าไปใส่ร้ายคนนู้นคนนี้คนนู้นคนนี้น้ำตาแตก เวลาพวกมึงแขวนคนนั้นด่าคนนี้กันล่ะ โทรไปรบกวนครอบครัวฉันเนี่ยทำได้ หาว่าฉันทำตัวเป็นผู้ถูกกระทำ ฉันไม่ได้บอกว่าฉันถูกกระทำ แต่ถ้าครอบครัวฉันโดนรบกวนเขาถูกกระทำไหมก็ไม่เกี่ยวอะไรด้วย จะบอกว่าฉันหยาบคายฉันด่ากับคนนั้นคนนี้ เพราะฉะนั้นครอบครัวฉันมีสิทธิ์ที่ใครจะเดินเข้าไปตบหน้าก็ได้อย่างนั้นเหรอ มันถูกต้องเหรอคะ ไอ้ที่บอกว่าฉันหนีหมายจับเนี่ย หมายจับที่พวกมึงรู้กันเอง เอามาแจ้งในโซเชียลแบบนี้ถูกกฎหมายไหม ทำไมไม่ไปสู้คดีหมายเรียกอยู่ไหนอะ มันไม่มี พูดก็ไม่เชื่อ พอคนอื่นพูดเชื่อ ไอ้แมงดาปีกตะกั่วพูดขึ้นมานี่เชื่อ ตามหลักการกฎหมายมันคืออะไรคุณคิดดูสิ มันยุติธรรมกับฉันเหรอคะ ฉันจะต้อง อ๋อ ไอ้เคเอามาบอกว่าฉันมีหมายจับ เพราะฉะนั้นฉันต้องไปให้เขาจับ เพราะว่าไอ้เคเอามาโพสต์แล้ว หลักการของกฎหมายมันคืออะไร หมายจับออกมามันต้องทำอย่างไร คุณว่ามันยุติธรรมกับฉันเหรอคะ ถ้าทำแบบนั้นน่ะ ไม่เคยมีหมายเรียกเลย อยู่ไม่อยู่ก็มีคนประกาศว่าเนี่ยเดี๋ยวจะโดนออกหมายจับ เหมือนกับที่ฉันบอกว่า แม้ว่าฉันจะมองว่าไอ้พวยเป็นคนผิดในเรื่องนี้ตามที่ศาลตัดสินเนี่ยแหละ แต่ฉันยังยืนยันว่าในกระบวนการขั้นตอนที่จับไอ้พวยน่ะ ไม่ค่อยถูกต้องนัก ไม่ค่อยยุติธรรมกับไอ้พวย เพราะเรารู้ว่าเขาวางแผนอะไร ทีมทนายพยายามจะขอให้มีหมายเรียกก่อนไหม ไปรับทราบข้อกล่าวหา แล้วก็เอาเข้าขั้นตอนไปเลย ให้มันเคลียร์ ไม่ต้องไปยืดเยื้อ ก็ไม่เอา มันไม่ต่างกันหรอกค่ะ ถ้าคุณมองว่าไอ้พวยเนี่ย ในช่วงนั้นเนี่ยถูกรังแก การที่ไปอวดไปอ้างเอาหมายจับไปเที่ยวเผยแพร่เนี่ยนะคะ แต่ไม่มีการเอาไปนำจับมันคืออะไรคะ มันคืออะไร ได้เอาเข้าระบบจริงหรือเปล่า ไม่รู้ อันนี้ที่ฉันไม่รู้ แล้วก็หมายจับที่ออกจากคดีคดีหนึ่ง ในบทเพลงบอกหมายจับไม่มีหมดอายุความส้นตีนเนี่ยมึงรู้กฎหมายบ้างไหมฮะไอคนแต่งเพลงไอสัตว์มึงรู้เรื่องหรือเปล่า มีอายุความค่ะ ทุกอย่างมีอายุความหมดแหละ และโดยเฉพาะหมายจับที่จับเพราะว่าออกหมายเรียกแล้วไม่มาตามหมายเรียกตำรวจมีอำนาจที่จะไปขอ แล้วแต่ดุลพินิจศาลจะให้หรือไม่ให้อะไรยังไงนะคะ ทีเนี้ยให้หมายจับมาอย่างนี้ถ้าตัวคดีมันถึงที่สุดคือสั่งไม่ฟ้อง หมายจับนั้นก็ต้องตกไปโดยปริยายจริงไหมคะ คดีจะ2 ปีแล้วนะคะ ยังไม่เรียกอะไรเลยอะ่ะ ตัวผู้ถูกกล่าวหาเขาพยายามโทรตามก็ไม่มีคนรับสาย ผู้ถูกกล่าวหาอีกคนนึงก็พยายามถาม ทางร้อยเวรก็บอกว่าใจเย็นๆครับใจเย็นครับเดี๋ยวรอก่อนครับเดี๋ยวค่อยดูนะครับ กลายเป็นไม่ยอมเรียกผู้ถูกกล่าวหาไปให้ปากคำอะไรเลย คดีมันจะ2 ปีแล้วนะคะ ถ้า2 ปีแล้วยังไม่มีอะไรก็ถือว่าหมดอายุความ เพราะฉะนั้นคดีนี้ก็ต้องตกไป หมายจับก็ตกไปด้วยเช่นกัน เข้าใจตรงนี้นะคะ